เมื่อกี้พอเลยเที่ยงคืนปุ๊บมันก็เริ่มรีเซ็ต เป็นศูนย์เลย เดี๋ยวผมจะลองเดินอยู่ในบ้านดู จะนับก้าวจริงๆของตัวเองแล้วก็ลองเช็คดูว่า มันเปลี่ยนไปยังไงนะฮะ เมื่อกี้ทดลองเดิน อยู่ในบ้าน ทั้งหมดผมเดินให้ได้หนึ่งร้อยเก้า แต่ตัวที่มันจับได้ เห็นไหมได้หกสิบสองก้าวแต่ว่าการก้าวเดินของผมจะไม่สม่ำเสมอ มีผลหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่า มันไม่ได้ถึงร้อยเก้า ความคลาดเคลื่อนเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย